ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึง สิบ อันดับน้ำตกที่สวยที่สุดในของโลกนะครับ สิบ ซันเทอร์แลนด์ฟอล อุทยานแห่งชาติยอร์กแลนด์ นิวซีแลนด์ ในประเทศที่เป็นสถานที่พิเศษในใจของเรา น้ำตกที่สวยงามสูง ห้าร้อยแปดสิบ เมตรแห่งนี้ ถือเป็นน้ำตกที่งดงามที่สุดในนิวซีแลนด์ อย่างไม่ต้องสงสัย จูลี่และฉันพบว่าน้ำตกแห่งนี้ดีกว่าน้ำตกอื่นๆที่เราเคยไปมาในดินแดนแห่งเมฆขาวยาว และด้วยทำเลที่ตั้งอันห่างไกลในอุทยานแห่งชาติ ฟอร์สแลนด์อันงดงามและเป็นธรรมชาติเขตมรดกโลกขององค์การยูเนสโก เราจึงสมควรได้รับโอกาสมาเยือนอย่างยิ่ง สถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเส้นทางเดินป่ามิลฟอร์ดแทร็ก ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินป่าที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของนิวซีแลนด์ น้ำตกแห่งนี้มีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากมาย และเราจำเป็นต้องจัดพื้นที่ให้กับน้ำตกแห่งนี้ในรายการนี้ เก้า น้ำตกพิตไวดันมาเทียตอนเหนือโครเอเชีย เมื่อต้องพูดถึงประสบการณ์น้ำตกโดยรวมแล้ว ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่ไม่ควรพลาด แม้ว่าน้ำตกอื่นๆในรายชื่อสิบอันดับแรกของเรานั้นจะมีลักษณะเป็นน้ำตกเพียงแห่งเดียว แต่น้ำตกแห่งนี้กลับมีเครือข่ายน้ำตกมากมายนับไม่ถ้วน น้ำตกบางแห่งสร้างความประทับใจให้เราจนโดดเด่นออกมา น้ำตกแห่งนี้แยกทะเลสาบที่ใสสะอาดและมีสีสันหลายแห่งออกจากกัน ซึ่งมอบชีวิตให้กับระบบนิเวศอันอุดมสมบูรณ์ และได้รับการปกป้องแห่งนี้ ขณะที่จูลี่และฉันเดินไปตามทางเดินต่างๆมากมาย เราได้ลอดข้ามและรอบๆน้ำตกที่มีชื่อเสียงเกือบทั้งหมดในเครือข่ายนี้ ส่งผลให้ได้ประสบการณ์น้ำตกที่ใกล้ชิดที่สุดที่เราเคยมีมา เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วการนำน้ำตกเหล่านี้มาใส่ไว้ในรายการนี้ถือเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเรา แปด เดตตี้ฟอร์ส อุทยานแห่งชาติวัดนาโจกุล ประเทศไอร์แลนด์ นี่คือน้ำตกที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป เมื่อเราส่งน้ำแข็งละลายลงมาอย่างไม่หยุดยั้งด้วยอัตราการไหลของน้ำประมาณ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เหนือหน้าผาสูง สี่สิบสี่ เมตร เราก็แทบจะรู้สึกได้ถึงพื้นดินสั่นสะเทือนใต้เท้าของเรา ขณะที่เรายืนดูพลังที่น่าทึ่งนี้จากระยะใกล้ ตั้งอยู่ที่จุดเริ่มต้นของที่น่าประทับใจแกรนด์แคนยอนเวอร์ชันไอร์แลนด์ และล้อมรอบด้วยน้ำตกสำคัญอีกสามแห่งในแม่น้ำสายเดียวกัน นับเป็นตัวอย่างของภูมิประเทศที่ดิบที่ดิบและดิบที่เป็นเอกลักษณ์ของไอร์แลนด์ แน่นอนว่าผู้รักธรรมชาติทั้งใกล้และไกลต่างก็ชื่นชอบน้ำตกแห่งนี้ ดังนั้นเราจึงรวมน้ำตกอันยิ่งใหญ่ไว้ในรายชื่อน้ำตกที่ดีที่สุดสิบอันดับแรกได้อย่างง่ายดาย เจ็ด กาฟอส เฮาคาดารู ประเทศไอร์แลนด์ น้ำตกแห่งนี้เป็นหนึ่งในน้ำตกที่แปลกตาที่สุดที่เราเคยเห็นในโลก น้ำตกอันกว้างใหญ่และเชี่ยว ลากนี้ไหลลงสู่แม่น้ำเป็นสองชั้นโดยทำมุม เก้าสิบ องศาต่อกัน ส่วนหนึ่งของวงกลมทองคำซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของไอร์แลนด์ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ และแทบจะอยู่ในแผนการเดินทางของทุกคน นอกจากรูปร่างน้ำตกอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว เรายังมองเห็นลุงกินน้ำโค้งเหนือน้ำตก เมื่อเรามีสภาพอากาศเอื้ออำนวยอีกด้วย ดังนั้นเราจึงไม่มีปัญหาในการรวมน้ำตกสีทองแห่งนี้ไว้ในรายการโปรดของเรา หก น้ำตกโยเซมิตี อุทยานแห่งชาติโยเซมิตี แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา แม้ว่าน้ำตกแห่งนี้จะไม่ได้ไหลตลอดทั้งปี แต่ก็มีน้ำไหลเกือบตลอดปี ด้วยความสูงถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ฟุต ทำให้เป็นหนึ่งในน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก เนื่องจากเป็นอัญมณีแห่งแหล่งท่องเที่ยวในหุบเขา ที่ไม่มีใครเทียบได้ เราจึงสามารถมองเห็นน้ำตกแห่งนี้ได้จากจุดชมวิวและเส้นทางต่างๆมากมาย จูลี่และฉันได้เห็นน้ำตกแห่งนี้มาหลายครั้งและในหลายๆทาง จนเรามักจะคิดว่ามันเป็นเพื่อนเก่า เนื่องจากเข้าถึงได้ง่ายมีทิวทัศน์สวยงามที่ตั้งและขนาดที่ใหญ่โต เราจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะรวมน้ำตกแห่งนี้ไว้ในรายชื่อน้ำตกที่ดีที่สุดสิบอันดับแรกของเรา ห้า น้ำตกไกเอเธอร์ แม่น้ำโปตาโล ประเทศกายอานา กล่าวกันว่าเป็นน้ำตกชั้นเดียวที่สูงที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง น้ำตกรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้กล่าวกันว่าสูง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ฟุต และกว้าง สามร้อยเจ็ดสิบ ฟุต ตั้งอยู่ยอดโบราณท่ามกลางป่าฝนที่บริสุทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลก การได้ไปเยือนสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแห่งนี้อาจนำมาซึ่งสัตว์ป่าหายาก และทำให้เรามั่นใจว่าสถานที่เช่นนี้ที่ธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่ และหลังจากที่ได้สัมผัสสถานที่แห่งนี้ด้วยตัวเองแล้ว เราก็ต้องเว้นที่ไว้ให้กับน้ำตกแห่งนี้ในรายชื่อสิบอันดับแรกของเรา สี่ คาไนมา ประเทศเวเนซุเอลา น้ำตกแห่งนี้ได้รับการยอมรับอย่าง
น้ำตกแห่งนี้ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นน้ำตกถาวรที่สูงที่สุดในโลก พุ่งลงมาจากภูเขาโต๊ะลึกลับเทปุย ลึกเข้าไปในป่าฝนบริเวณสูงสุด ของเวเนซุเอลาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะทาง แปดร้อยเจ็ด เมตร โดยมีความสูงรวม เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร การมีอยู่ของภูเขานี้ขัดกับตรรกะ เพราะแหล่งที่มาของภูเขานี้ ไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากป่าเมฆที่ชื้นและ ซึ่ง ที่ชื้นแฉะและซึ่งดึงความชื้นเข้าสู่ที่ราบสูงนั่นเอง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่มีอะไรเทียบได้กับน้ำตกแห่งนี้ และการได้เห็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจไม่น้อย นอกจากนี้การผจญภัยเพื่อยังโลก เพื่อมีโอกาสเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี้ ทำให้จูลี่และฉันประทับใจไม่รู้ลืมอย่างแน่นอน เราแน่ใจว่าสิ่งนี้จะส่งผลเช่นเดียวกันกับใครก็ตามที่โชคดี พอที่จะได้ไปผจญภัยและได้เห็นสถานที่พิเศษแห่งนี้ สาม น้ำตกไนแองการา ออนแทรีโอ แคนาดา นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา น้ำตกอันทรงพลังแห่งนี้ถือเป็นน้ำตกที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาเหนือ และยังเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดด้วยปริมาณน้ำเฉลี่ยสูงถึง เจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นอกจากพลังอันมหาศาลแล้วเรายังไม่มีปัญหาในการเยี่ยมชมน้ำตกด้วย เพราะเข้าถึงได้ง่ายและยังสามารถชมจากทุกมุมมองได้อย่างไม่มีปัญหาอีกด้วย จูลี่กับฉันได้ไปเยี่ยมชมน้ำตกนี้สองครั้งและทุกครั้งที่ไปเราก็ยังคงตะลึงกับความยิ่งใหญ่และพลังของมัน แม้ว่าบริเวณโดยรอบจะดูเป็นธรรมชาติน้อยกว่าสำหรับเรา แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าน้ำตกแห่งนี้จัดอยู่ในรายชื่อน้ำตกชั้นนำสิบอันดับแรกของเราอย่างชัดเจน สอง น้ำตกวิกตอเรีย ลิฟวิงสโตน แซมเบีย น้ำตกวิกตอเรีย ซิมบับเว สมควรที่จะได้อันดับหนึ่งของรายการนี้อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าจะจบอันดับสองอย่างเฉียดฉิว ถือเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร สูง หนึ่งร้อยแปด เมตร และมีปริมาณน้ำเฉลี่ย หนึ่งล้านลิตรต่อวินาที ไม่น่าแปลกใจเลยที่ควันที่ดังสนั่นแห่งนี้ ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลก และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ในขณะที่จูลี่และฉันมีปัญหาในการอยู่ให้แห้งและมองเห็นผ่านหมอกหนาจากพื้นดินได้ เราก็สามารถสัมผัสประสบการณ์จากทางอากาศและชื่นชมขนาดและขอบเขตที่น่าทึ่งของมันได้อย่างแท้จริง มันทำให้เราอ่อนน้อมและเกรงขามจริงๆ และเราสงสัยว่าคุณก็คงรู้สึกแบบเดียวกันนี้เช่นกัน หนึ่ง น้ำตกอีกวาซู น้ำตกอีกวาซู ปอร์โต อีกัวซู อาร์เจนตินา ฟอสโดอีกวาซู บราซิล ด้วยความยาวสุดลูกหูลูกตาของน้ำตกถึง สอง กิโลเมตร โดยมีอัตราการไหลเฉลี่ย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้น้ำตกแห่งนี้ติดอันดับน้ำตกที่สวยที่สุดสิบอันดับแรกของโลก น้ำตกแห่งนี้ประกอบด้วยน้ำตกและชั้นน้ำตกประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง การเดินชมน้ำตกทำให้จูลีและฉันเข้าใกล้น้ำตกเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น และป่าฝนที่รายล้อมก็ทำให้ทิวทัศน์ดูเหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวทางธรรมชาติเช่นนี้ เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วเราเชื่อว่าน้ำตกแห่งนี้โดดเด่นเหนือกว่าน้ำตกอื่นๆที่เราเคยเห็นมา ยกเว้นน้ำตกวิกตอเรีย ก็ขอจบคลิปสิบน้ำตกที่สวยที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ